สวัสดีครับ ชาวสุราไทย คลิปวันนี้เราจะเป็นการสัมภาษณ์อาจารย์ธวัชชัยเทพพิทักษ์ นักเขียน เรื่องแอลกอฮอล์ประจำหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ เกี่ยวกับการที่อาจารย์ได้เป็นกรรมการคัดสรรผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งมีมาต่อเนื่องปีเว้นปีหรือปีเว้น 2 ปีมา 20 ปีแล้วนะครับ โดยท่านอาจารย์ธวัชชัยก็ได้เป็นกรรมการคัดสรรทุกครั้ง ในครั้งนี้การคัดสรรผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 สิงหาคมที่ Impact Forum เมืองทองธานี สำหรับการคัดสรร OTOP นั้นก็เป็นการจัดระดับดาวนะครับให้ 1 ถึง 5 ดาว ถ้าใครได้ 5 ดาวก็คือสินค้ามีคุณภาพสูงสุด แล้วก็ลดหลั่นลงมา ถ้าได้ดาวน้อยๆ ก็เป็นสินค้าที่จะได้รับการพัฒนาจากกรมการพัฒนาชุมชนต่อไป ในปีนี้การคัดสรรประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น ก็มีกรรมการเพียง 4 ท่านที่เหลือก็จะเป็นผู้ช่วยกรรมการจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตึกลูกเต๋าที่คลอง 5 กรรมการ 4 ท่านก็มีท่านหนึ่งนะครับ ก็คืออาจารย์ธวัชชัยเทพพิทักษ์ ผมก็ได้รู้จักกับอาจารย์มานานมากเป็น 10 ปีแล้วนะครับ โดยในยุคแรกก็คือประมาณ 4647 ครับ ก็เป็นยุคเฟื่องฟูของสุราชุมชนไวน์ผลไม้พื้นบ้าน เราก็มีการจัดประกวดกันหลายครั้ง แล้วก็ได้พบปะกับอาจารย์ธวัชชัยในฐานะที่อาจารย์ธวัชชัยได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการประกวดต่างๆ ที่ผมก็ได้เป็นผู้ร่วมจัดหรือไม่ก็ได้ไปเยี่ยมชมการประกวดนะครับ และก็ยังได้ร่วมงานกันกับสมาคมไวน์ไทยในการตรวจสอบคุณภาพตรวจเยี่ยมไร่องุ่นของสมาคม ซึ่งสมาคมได้เคยเชิญนักเขียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ไปเยี่ยมชมการตรวจไร่ของสมาคมด้วย ก็ได้พบกับอาจารย์ธวัชชัย และก็กูรูไวน์อีกหลายๆท่าน แต่อาจารย์ธวัชชัยนั้นผมก็ได้สนิทสนมเป็นพิเศษ เพราะว่าได้พบกันในงานคัดสรรผลิตภัณฑ์ โอท็อปทุกปี วันนี้ก็เลยมาสัมภาษณ์อาจารย์ธวัชชัยว่าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เข้าคัดสรรโอท็อปในปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นไวน์ผลไม้สาโทไปจนถึงอูนะครับ และสุรากลั่นจากข้าวของไทย และสุรากลั่นประเภทอื่นๆ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรจำนวนคัดสรรมากน้อยเพียงใด ผมก็ไปนั่งสัมภาษณ์อาจารย์ที่ห้องโถงของ Impact Forum เมื่อวันสุดท้ายของการคัดสรรคือวันที่ 30 สิงหาคม 2565 แต่ก่อนอื่นต้องขอเรียนว่าท่านอาจารย์อาจจะพูดไม่ค่อยชัด เพราะว่าท่านเพิ่ง จะหายจากอาการสโตรก แต่ผมก็จะทำซับไตเติลไว้ข้างล่างเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ไปฟังความเห็นของอาจารย์ธวัชชัยเทพพิทักษ์กันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับกรรมการท่านหนึ่งของประเภทเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ซึ่งได้ข่าวว่าปีนี้เข้ามาประมาณ 600
ครับ
รายการ แล้วก็แต่ว่ามากหรือน้อยกว่าปีที่แล้วครับอาจารย์ธวัชชัยเทพพิทักษ์ก็เป็นกรรมการท่านหนึ่งนะครับ
ปีนี้รู้สึกน้อยลง ครับน้อยลง แล้วก็ ไวน์ผลไม้เนี่ย กับคุณภาพสู้ครั้งก่อนไม่ได้
ไวน์ผลไม้
ส่วนเหล้ากลั่นเนี่ยเหล้าขาวดี ส่วนใหญ่ ดีเป็นส่วนใหญ่
เหล้าขาวดีเป็นส่วนใหญ่
ครับ
มีการพัฒนามาหลายปีละ
มีการพัฒนาครับ
แล้วก็
อาจเฉพาะเครื่องจักรด้วย knowledge
เครื่องกลั่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ครับเครื่องกลั่นดีขึ้น
แต่ไวน์ผลไม้นี่คุณภาพลดลง
ยัง ครับ
เป็น
มี ดี1หรือ2ตัว
ดีแค่หนึ่งสองตัว
สอง
จากหลายตัว
จาก10กว่า 20กว่าเนี่ยครับ
10 กว่าตัว แล้วไอ้ที่ว่า ลดลงนี่เป็นเพราะว่าเขาเก่าเก็บมาจากปีก่อนๆหรือว่า
น่า จะมีส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำ เหมือนกับว่าไม่ได้ศึกษาจริงจังคือทำขายในพื้นที่
อืม เป็น
เพราะว่า ชิมบางขวดเนี่ย ครั้งที่แล้วก็ส่ง ดีกว่า
อืม
แต่ครั้งเนี้ยลดลง
อ๋อ ยี่ห้อเดิมเนี่ยเมื่อก่อนก็ดีกว่าตอนนี้แย่ลง
ครับ ครับก็ดีกว่าเยอะแย่ลง
อืม
หรืออาจจะเพราะ ผลไม้ใช้ทำก็ได้
อืม
มันปัจจัยมันหลายอย่าง
อ่า
ผลไม้ไทยเนี่ย ศักยภาพเนี่ยมันที่ขึ้นอยู่กับปี
ครับ
โดยตัวมันเองมันก็น้อยแล้วศักยภาพ
อ่า
นะ
แต่นี่เราก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าบางอย่างเขาก็ไม่ได้เป็นวินเทจเพราะว่าเขาเป็นไวน์ผลไม้ไทย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ก็แต่เขามีวันบรรจุ ที่เขาส่งมานี่คือของปีนี้ป่ะที่เขาบรรจุ
ใช่ บางเจ้าก็ปีที่แล้ว
อ่า
ปลายปี
ปีที่แล้ว
ซึ่งไวน์ผลไม้บางอย่างเนี่ยมัน3 เดือน4 เดือนสีเปลี่ยน
อืม
ไม่เปลี่ยนดีขึ้นเปลี่ยน แย่ลง
<laughs> เปลี่ยน
แย่
บราวนิ่งอะไรนี้สีซีดลง
ใช่ แทนที่จะเป็นสีแดง
อ่า
ก็กลายเป็นสีเทา
พวกอะไรบ้างที่เป็นแบบเนี้ย
ส ตรอเบอรี่
มอน อะไรนะ
มอนสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็มีอ๋อไวน์สตรอเบอรี่
ฮะ มอน นะ
แล้วก็หม่อน
มอนเม่า
เม่า
นะเม่า ซึ่งสีเนี่ยถ้ามัน ถ้ามันไม่ดีเนี่ย
อืม
ซื้อเราก็ไม่อยากซื้อนะ
ใช่
สีไม่ใช่สดเออ
เวลาจะซื้อก็ต้องชิมก่อนรินมาดูกันก่อนก็จะเห็นว่ามันสีมันไม่สวย
ใช่ ใช่ สีเห็นสีจากขวดเนี่ยเออมันไม่ค่อยดีอะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆอยากให้ทำใหม่ๆ
อืม
ภายใน3เดือนแล้วส่งมา
ถ้าจะส่งอาครับ
คือ ครับคืออย่าเอาล็อตเก่าส่งมา
บางทีเขาขายไม่ออกเขาก็จะอยู่ค้างในถังด้วย
นะ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเก็บในถัง
ซึ่งบาง คนเนี่ยได้4ดาวเมื่อปีแล้ว
อา
ปีนี้
<chuckles>
น่าจะพัฒนาเป็น5กลับลดลงเป็น2หรือ3อย่างเงี้ย
แต่ <chuckles>
<coughs> เพราะเอาของเก่าส่งมาใช่ไหม
อาไวน์พวกนี้ไม่ใช่ไวน์ที่แบบจะเก็บกันเป็นข้ามปีเหมือนขององุ่น
อา ใช่ใช่ครับ ครับ
มันก็เสื่อมคุณภาพ
พูดง่ายๆเก็บข้ามเดือนน่ะ
อืม
คือกิน เดือน2เดือนเงี้ย
อืม
ส่วนเหล้าขาวเนี่ยเหล้ากลั่น ปัญหาคือระบบการกลั่น
อืม
บางทีมี Food oil เยอะอย่างเงี้ย
Future Oil
ครับซึ่ง บางทีมันขุ่น พอ
โอ้ใช่เห็น
อืมพอเหล้าขาวมันขุ่นเนี่ยการคนจะซื้อเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจนะ
อาเขารู้สึกมันขุ่นๆนัวๆมันเป็นอะไรเนี่ย
ครับ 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 แต่บางเจ้าดีมาก
อืม
นะ ข้าวเหนียวอะไรเงี้ย บางเจ้า ให้รส herb ลงหน่อย
อ๋อมี herb มา
บางที ดีปลีเงี้ย มันเผ็ดเกินไปบางอย่าง
อา อ๋อบางอย่างเผ็ดไป
ใช่ลูกแป้ง
<chuckles> แป้งมากไป
ใช่ คือคนพื้นที่เนี่ยอาจชอบนะ
เออ อืม
ไม่ใช่ชอบเออเผ็ดนิดหนึ่งหวานหน่อยแต่ภาพรวมของคนซื้อต่างประเทศเนี่ยเออหรือในประเทศก็ตาม ไม่อาจจะชอบ
ไม่ ไม่ชอบ
มันเผ็ดบางอย่างขม
อ๋อ
เออบางอย่างใส่ดีปลีใส่โป๊ยกั๊กใส่เงี้ย
มีขม เอออยู่ในลูกแป้งเขาอะนะ
ใช่ครับมันพอกลั่นมาเนี่ย มัน spicy เกินไป
อืม
นะอย่างเหล้าขาว
แต่บางคนก็เห็นบอกว่าเขาก็เอาไปผสมในตอนที่เขาจะกลั่นด้วย
อ๋อใช่ๆๆใช่
ในน้ำกลั่น เพราะ
ซึ่ง
หลังหมัก
ใช่ครับ
ก็เลยมากไป
อามากไปให้
อยากได้แบบข้าวเพียวๆของเรา
ใช่ใช่
แบบดั้งเดิมมันหอมอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับครับซึ่งชิมมาเนี่ย
อืม
มันมีเจ้าหรือ2เจ้าที่หอมข้าวจริง
ชัดเจน
อาครับนอกนั้นเนี่ย
ถ้าพูด อย่างงี้ก็จากจะรู้แล้วมั้งแต่ว่าไว้หลังไมค์ <laughs>
ใช่ เอาไว้ ค่อยซื้อตอนเขาจัดงาน
อ๋อ
OTOP อีกครั้งหนึ่ง
ให้เขาประกาศผลก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวมีจะจัดน่าจะมี
อา แล้วเขาน่าจะได้ลักษณะว่าและเขาน่าจะได้5ดาว
ครับ
ก็จะรู้แหละว่าใครเนาะ
ครับครับ
ตอนนั้นก็ให้ถือเป็นของกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาประกาศ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราประกาศเองจะหาว่าเราชักจูงให้ดื่ม
ไม่ได้เออ
เดี๋ยวเรามาอวดอ้างสรรพคุณ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็เหล้าข้าวเราทำให้ดีก็ทำได้
ทำได้ดีด้วย
อืม เป็นพวก40ดีกรีเลยป่ะอาจารย์
ข้าว 40 ต้อง38ขึ้น
อ่า
38 40ต่ำกว่า38เนี่ยไม่ได้ดีทุกคน
อ๋อ
35เนี่ย ไม่ดีทุกคน
เป็น
ควรทำ38 40มันไม่ค่อยบริสุทธิ์ทุกอย่าง
ทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไร อ๋ออยู่ที่การกลั่นนะถ้าเกิดดีกรีต่ำก็บางทีก็อาจจะ
คือกลิ่นใช่การงาน ใช่ ใช่
มีหางมีอะไรมากหน่อย
ใช่ บางคนลืมตัดหัวอะไรเงี้ย
อ่า
มันขมมาก ขม
แต่ว่าเขาห้ามทำ38อ่ะเขาให้ทำแค่35
ใช่ ครับ
กับ40ไปเลย
ครับ38เนี่ย
ตอนนี้นะเออ
เออ 30
แล้วเหล้าตัวอื่นล่ะที่เป็นวัตถุดิบอื่นพอได้ไหม
ไอ้ เพราะนี่มันยัง
มี
น้ำตาลเนี่ยก็มีศักยภาพดี
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำตาลเนี่ย
มีเหล้าน้ำตาลมาด้วยเหรอน้ำตาลยังไงอ๋อตัดต้นตะโหนดตาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
น้ำตาลนี่ อา ต้นตาลโหนดนะตาลจากเนี่ย
ตาลจากก็ดีใช่ป่ะ
ถ้ากลั่นดีๆนะดี
อ๋อ
คือ character มันออกมา
มี character อ๋อปรับกระบวนการกลั่นนิดนึง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็กลั่นดี
อาจจะเรื่องไฟแรงห
ใช่ครับ
รือหาง
อา อาคือ
อืม
ถามเขาเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่นั้นขายได้
อ๋อขายในพื้นที่ได้
อาแต่เราไม่อยากให้ขายพื้นที่อย่างเดียวอยากให้คนทั้งประเทศได้ชิม
ใช่
นะ
ใช่
เพราะเราชิมเนี่ยเหล้าขาวบางตัวชิมเปล่าๆเนี่ยเฮ้ยมันฉุนหน่อย
อืม อ่า
แต่ไปใส่น้ำแข็งนิดหนึ่งเย็นหน่อยเนี่ยดีมากครับ
อ่า
ดีมากคือเราอยากให้ คนไทยเนี่ย
On the rock
ทานอย่างงี้กินอย่างงี้บ้างอย่าไปกินกระดกเป็นเป๊กนี่มัน
อืม
เก่าแล้ว
มันไม่ใช่แนวหมายความว่าได้แหละแต่ว่า
ครับ ครับ
มันก็เหมาะกับเหล้าบางตัว
อา
เหล้าบางตัวที่มี character เราก็อยากจะเอาออกมาหน่อย
ๆใช่
พอเจอน้ำแข็ง
คือ ใช่
มันก็ออกมาใช่ไหม
เออมันพุ่งมาเลยแล้วน้ำหอมหอมข้าวหอม
อืม
ที่อยู่ในลูกแป้งอะออกมา
หรือเป็นตาลก็หอมไอ้ดอก
นะ อาๆใช่
งวงตาลเลย
อาหอมดอกตาลดอกเนี้ย
ดอกจาก
อา
อืม
ซึ่งถ้าเราแนะนำการ ชิมการดื่มใหม่เนี่ย
ฮะ
มันจะทำให้คนทำเนี่ยได้ช่องทางด้านการขายนะการขายเมื่อก่อนกินแต่เป็นเป๊กเฮ้ย
อืม อ๋อมีช่องทางกินหลายๆแบบไม่จำเป็นต้อง
อาใช่
ซดเป็นเป๊กมันแบบเพียวมันแรงไป
ใช่ๆ เออซึ่ง
แล้วคนไทยก็ไม่ชินด้วย
ครับเวลาชิมสารน้ำแข็งเนี่ย เพื่อจะดูว่าเออมันเอาใส่ค็อกเทลได้ไหม
เออ
อย่างเงี้ย
เออเอออ๋อ
คือ มันก็สามารถเอาไป
ลอง
ต่อยอดได้เยอะ
การใส่น้ำแข็งนี่มันสามารถบอกได้ว่าเอาไปทำค็อกเทลได้ดีไหม
นะ ใช่ๆแล้วก็เสร็จแล้วก็
อืม
ออกแบบ packaging ใหม่
อืม
สามารถขายต่างประเทศได้ นักท่องเที่ยวได้
อ่า
นะเข้าบาร์เข้าโรงแรมได้บาง
ใช่ใช่
นะคือไม่อยากให้ชาวบ้านคิดว่าเฮ้ยฉันทำพื้นที่พอแล้ว
อืม
แต่ให้เชื่อเจ้าที่บางอย่างก็ปชบ้างอะไรไหม
พอชอ
เพื่อ เพื่อ
พัฒนาชุมชน
ครับเพื่อให้พัฒนา
อ่า
ทำมันดีไม่ดีนะเป็นรายได้หลักด้วย
อืม
อืม
พัฒนาชุมชนเนี่ยเขาก็เป็นกรมเดียวแหละที่ยังสนับสนุนเรื่อง
ครับ
<chuckles> แอลกอฮอล์อยู่
ครับใช่ใช่
กรมอื่นหนีหมดแล้ว
ใช่ใช่
เพ <chuckles> ราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพื้นที่อ่ะไปหาพัฒนาชุมชนได้
ครับ โอเค
เราก็จะได้เผื่อจะส่งเข้ามาคัดสรรให้คึกคักมากขึ้นเพราะตอนนี้แค่600กว่ารายเอง
ครับปี ครับ ปีหน้า2 ปีหน้าตอนเนี้ยเริ่มทำเลย
รอ2 ปี
เริ่มทำ
ใช้เวลาพัฒนาได้ช่วงนี้
ครับ ช่วงเนี้ยเริ่มทำแล้วถ้าจะบ่มเนี่ย อีก2 ปีน่าจะดีอย่างเงี้ยลองดูครับลองดู
อืม อืม แล้วมีเห็นมีอ้อย
อ้อยดีครับดีมาก
อ่า
คืออ้อยเนี่ย
ฮะ
มันดีอย่างคืออยู่ที่จังหวัดไหนอะมันสะท้อน พื้นที่ของจังหวัดนั้นเลยอย่างสุพรรณเนี่ยเมืองกาญเนี่ย
อืม อืม
รสชาติคล้ายๆกัน
อ๋อเขาเป็นแหล่งแหล่งใกล้เคียงอ่ะ
ครับ ครับแต่ถ้าขึ้นไปอีสานเนี่ยมันจะอีกรสชาติหนึ่ง
ต่างไปเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
มันจะค่อนข้างเบา
อ่า
อา คือ body อะมันจะเบากว่านิดหนึ่ง
พอดีเบาทางอีสาน
แล้วกลิ่นเนี่ยจะไม่ค่อยชัด
อื
นะ
มอืม
ถ้าทางสุพรรณทางเมืองกาญเนี่ยกลิ่นชัด
เป็นอ้อยพันธุ์ที่ว่าทำเหล้าดี
ครับ ครับอืมดี
แล้วของทางภูเก็ตล่ะ
อ้อภูเก็ตก็อีก character หนึ่ง
อ๋ออีกแบบหนึ่ง
เใช่ครับภูเก็ตก็เรื่อง
เพราะว่าวิธีการอะไรต่างๆเขาก็เป็นแบบดั้งเดิมของทางต่างประเทศใช่ไหม
ครับครับดั้งเดิม ซึ่งภูเก็ตเนี่ย จะมีกลิ่นเขียวออกมา
กินเขียวเขียวอ๋อ
มันเหมือนกับเปลือกอ้อย
อ๋อ
อา มันอาจจะเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้นะแต่มันเขียวมีเสน่ห์
อืม อ่า
ไม่ใช่เขียวแบบเป็นเขียวเหมือนกับ
อ่าไม่ได้เหม็นเขียวแบบนั้นแต่ว่ามันทำให้เรานึกออกว่าเอ้ยมันมีเปลือกมีอะไรมา
อ่า เหมือน อาครับ ครับครับใช่
มาทั้ง body
ครับเขาก็จะกลั่นโดยเปลือกก็ได้แล้วแต่เขาแต่
อืม เพราะฉะนั้นต่อเป็นอ้อยเนี่ยแต่ว่าคนละที่คนละอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็มี character แตกต่างกันได้แล้ว
ต่างกันครับต่างกันได้
ลูกค้าก็ได้ความหลากหลายใช่ไหม
ครับใช่เหมือนอ้อยเหมือนกันคือบางอย่างเนี่ย ดื่มเปล่าๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไร
อืม
แต่ไปใส่น้ำแข็งเนี่ยอร่อยมาก
โอ้
อร่อยมากกลิ่นอ้อยขึ้น
อ่า
อา
พอ
ก็
ใส่ on the rock เข้าไปแล้วดีขึ้นดีขึ้นกินไปเพียวก็อาจจะแบบว่ามัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ อืมธรรมดา
ฉุนไปหน่อย
ฉุนๆใช่บาง อย่างเนี่ยกินเพียวแล้วฉุนแล้วก็เขียวพอใส่น้ำแข็งสักก้อนเนี่ยเออกลิ่นอ้อยมาเลย
แรง อืม อืม
อืม
ต้องใครกินเหล้าขาวเหล้าวิสกี้เขาเรียกว่าอะไรพวกวอดก้าสไตล์นี้นะก็ลอง
ครับ ครับ ครับ
on the rock ดู
ครับ
มันจะนิ่มขึ้นอืม
ครับ
ก็น่าจะครบมียังมีสาโทที่ว่า
สา
เข้ามาหลายรายเหมือนกันเป็นไงอ่ะ
ใช่ๆแต่ยังแต่เจ้าเข้ามาเนี่ย สู้2 ปีก่อนไม่ได้
อ้าว
ส่วนใหญ่เป็นสาโทที่เน้นใส่ flavor เข้าไป
อ๋อเป็น flavor สาโท
มีแคนตาลูปมีอะไรเงี้ยสาโทดั้งเดิมเนี่ยน้อยมาก
อ๋อ อ่า
ส่วนหนึ่งได้ข่าวว่าเขาทำแล้วขายในพื้นที่
โอเคใช่
ไม่ค่อยอยากส่งมา
อื
ฮะส่งมา
ม คนที่มาเนี่ยก็คือ โอเคพระนามชวนก็ชวนมาก็มาแต่จริงๆแล้วขายในพื้นที่
ครับใช่มาก็มา ครับทำที่
เป็นส่วนใหญ่ก็เลยไม่ได้หลายคนไม่ได้มา
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มีอูเนี่ยน้อยลง
อุ่นละสองตัวมั้งที่เห็น
2 ตัวแล้วก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไร
มัน
มี
มีอะไรอ่ะมัน อู่มันมีความจำเป็นต้องใส่ไอ้พวกขันทศกรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีแกลบ
ซึ่ง ไม่แก่ ก่อนชิมก็ ต้องใส่น้ำเข้าไป
อืม
บางเจ้าเนี่ยแอลกอฮอล์ต่ำ
อ่า
ใส่น้ำเนี่ยก็เลยต่ำมันก็เลยต่ำหวานด้วย
มีแต่หวาน อ๋อ
เออแต่โอเค
ยังหมักไม่ได้ที่
เนี่ย
อืม
คนในพื้นที่อะซื้อไป1ไห120 บาทแต่กินได้6คนอะ
อ๋อ
ใช่ไหมเออมันคุ้ม
คุ้มเอาหลอดจิ้มๆกันก็ไปหลายๆหลอดก็ได้
ใช่ เออแล้ว ใส่พวกสไปซ์เข้าไปเนี่ยมันหวานเด็กกินได้
อืม
เออ
ไปอ๋อโอเคเพิ่มความหวานความซ่า
ครับ ครับครับโซดาหน่อยหนึ่ง
ราคามันก็โอเคราคาถูก
เออ 120
เอาความ
5คนเนี่ย
เอาความบันเทิง
ออกคนละ20 บาทครับใช่
<laughs> ทำเหมือนกับพวกเป็น ของผสม
ครับใช่ๆอามันครับ
ค็อกเทลอะไรก็แล้วแต่เราจะชงเหล้าถุงเหล้าถังอันนี้ก็มีถังมาให้เสร็จเรียบร้อยเป็นไห
เป็นไห
เป็นเหล้าไห
อืม <chuckles> เมื่อก่อน มี30-40เจ้า
โอ้โห
ใช่
อุนะ
ใช่
ชิมกันไม่หวานไม่ไหว
โอ้ต้องแจกหลอดมันแล้วดูดๆผ่าน้ำไม่ไหวอืมปัจจุบันหายไปเยอะ
อืม อันนี้เหลือสองนะสองลาย
และ 2 ครั้งหน้าเนี่ยอยากชิมนี่ อูเนี่ยอู
อะไร อยาก
ใช่
อยากอูดี
ใช่ สาโทเหมือนกันอยากจะชิมสาโทโบราณน่ะ
ๆที่มันได้รสดั้งเดิมเหรอ
ดีๆครับ แต่คงยาก
อืม
คงยาก
ถ้าจะให้อยู่ในขวดโดยมันไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ต้องไปผ่านกระบวนการมันก็เลย่
ครับ ใชๆมันทำให้รสชาติเปลี่ยนนะครับ
ไม่เหมือนรสชาติดั้งเดิม
ปัญหาสาโทก็จะเป็นงี้
แต่ก็ถ้าทำแบบไม่ต้องอัดไม่ต้องทำแบบแต่งรส
อืม
ชาติ
อืม
ให้ได้แบบสาโท ดั้งเดิมก็ใกล้เคียงที่สุดอะ
ดั้งเดิมใช่ ใช่ๆ
อาจจะมีตะกอนอะไรมาไม่ว่ากัน
ครับๆเพราะสาโทเราสาโทเนี่ยเราไม่ดูความใสอยู่แล้วเราดูอะแต่ใช่
ไม่ดู ดูกลิ่นดูอะไรว่าหมักมาดีไหม
ครับรสชาติกลิ่นรสชาติการหมักนะอันเนี้ย
อืม
เออ
โอ้โห ก็อาจารย์ธวัชชัยก็แนะนำไว้แล้วนะว่า ถ้าอีก2 ปีนะอยากจะเข้ามาลอง
ครับ ครับ
ใช้เวลาพัฒนาตรงนี้สาโทก็อยากจะได้แบบที่มันแบบดั้งเดิม
ครับ ครับ
มาเข้ามาหน่อย จะได้เห็นว่าไอ้เหล้า ของไทยดั้งเดิมเนี่ย มันสามารถทำตลาดได้แหละ
ครับ ทำได้ครับ
แต่ว่าอย่าไปปรุงแต่งจนกระทั่ง
เยอะเกินไป นิดนิดหน่อยพอได้
นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย
นิดหน่อยได้
ก็มีฝากอะไรไหมครับนิดนึงสำหรับ
อืม
ผู้ประกอบการหรือว่าภาครัฐเขาโอเคไหม
ผู้การ พอโอเค
หน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของการคัดสรร เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็คือววเนี่ย
เอ่ ว
ก็คือ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีเขาก็มีเจ้าที่ไปแนะนำนะ
เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย อ๋อทางววเขาก็ออกไปแนะนำ
ครับการนำเพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ย ฟังแล้วก็ ปรึกษาเจ้าที่
ปรึกษาเขา
ปรึกษาครับ
ถ้าใคร
ถ้า
ประสงค์จะปรึกษาอาจารย์ธวัชชัยนี่สะดวกให้ปรึกษาไหม
ครับ ได้ครับ
คร่าวๆเล็กๆน้อยๆก็ทักไปที่ Facebook ส่วนตัวนะธวัชชัยเทพพิทักษ์ภาษาอังกฤษนะ
ครับครับชื่อเลยครับ ครับ
ถ้าสะกดไม่เป็นก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ <laughs> เพราะว่าอาจารย์ก็จะเขียนยังเขียนบทความอยู่
เขียนนะเขียน
อะไรหนังสือพิมพ์
กรุงเทพธุรกิจ
กรุงเทพธุรกิจ
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์คอลัมน์เกี่ยวกับพวก
เนี่ย
สุรายาเมา
แอลกอฮอล์เนี่ยล้วนๆ
เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ล้วนๆแล้ว เขาไม่นั่นเหรออาจารย์มันเป็นเรื่องของไอ้ควบคุมเนี่ยเราไม่ได้เราตอนนี้เราต้องปรับการเขียนยังไงเพื่อไม่ให้มัน
ไม่ ก็เขียนปกติ
<laughs> กูจะเขียน <laughs> ก็เขียนปกติก็คือเราไม่ได้ขายอะนะ
ปกติ ไม่ ได้ขายและไม่ได้เชิญชวน
ไม่ได้เชิญชวน
ไม่ได้บอกว่าดื่มแล้วดีงั้นนี้
เราวิเคราะห์ทางวิชาการ
เพียงว่า เราให้ข้อมู ลจริงว่าไวน์ตัวนี้ทำยังไงยังไงอ่ะดื่มยังไงแค่นั้นพอ
อืม อ๋อ
ไม่บอกดื่มแล้วเหมือน เหาะเหินเดินอากาศได้ไม่ใช่
<laughs>
นะ และแนะนำให้ดื่มกับอาหาร
เออ ไม่ได้ไปกินเพื่อเมา
ใช่ใช่มีอาหารใช่กินเป็นซอสใช่
กินเป็นซอสเห็นอาจารย์เขาบอก
อย่าไปกิน
บอกกินเป็น
เบาๆ
ไม่ได้กินเอาเมากินกับอาหารเป็นเครื่องชูรส
ครับ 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 ครับ
ให้อาหารมันอร่อยขึ้น
ครับ เพราะยังไงแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็มีโทษทำไมเราจะ ลดโทษมันได้ใช่ข้อมูล
ควบคุมมันการบริโภคพอแต่พอดี
ครับครับ
ก็ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพ
ธุรกิจ
ธุรกิจทุกวันอาทิตย์เป็นคอลัมน์แอลกอฮอล์ติดตามอาจารย์ธวัชชัยได้
ครับ ครับ เป็นดิจิทัล
อ๋อเดี๋ยวนี้จะเป็นดิจิตอล
ครับดิจิทัลครับ
ก็เข้าไปอ่านได้เลยสิไม่มีค่า
ได้
subscribe สมาชิกอ่านได้เลย
ไม่มีครับไม่มี ครับ
อ๋อหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจทางออนไลน์
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับต้องไปตามอ่านก็เห็นอยู่บ้างนะอาจารย์เขียนบางทีอาจารย์มาแชร์ใน
ครับ
เฟซส่วนตัวด้วยนะครับผมขอบคุณอาจารย์ธวัชชัยเทพพิทักษ์วันนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ครับ จำนวนผลิตภัณฑ์ที่ส่งเข้าคัดสรรในปีนี้ก็มีน้อยลงนะครับคือ600กว่ารายนี่ผมก็มีรายชื่ออยู่ตรงนี้นะครับทุกครั้งก็จะเข้ามากัน เป็นพันรายแต่ตอนนี้น้อยลงก็เป็นที่เข้าใจได้นะครับว่าสถานการณ์โควิดก็ทำให้ผู้ประกอบการก็หยุดผลิตกันไปหลายรายหรือไม่ก็ส่งเข้ามาคัดสรรกันไม่ทันนะครับครับก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าวงการเหล้าไวน์สาโทสุราแช่สุรากลั่นชุมชนของไทยเหล่านี้จะว่าถดถอยหดลดน้อยลงก็มีส่วนหนึ่งบางส่วนก็มีการพัฒนาปรับปรุงให้ดีมากขึ้นนะครับจะมีคุณภาพที่สูงขึ้น บางรายก็ถอยฉากกันออกไปบ้างก็เป็นธรรมดาของธุรกิจแต่ว่าก็ชี้ให้เห็นว่าทั้งสิ่งแวดล้อมในการผลิตก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการผลิตแล้วก็เกี่ยวกับการค้าขายก็คือกฎหมายห้ามโฆษณาประชาสัมพันธ์การ ขายในที่ต่างๆ การขายในวันเวลาต่างๆ ก็เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจนี้ เราจึงต้องมาช่วยแก้กฎหมายทั้ง 2 ฉบับนะครับ ทั้ง 2 ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการผลิต แล้วก็เรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การค้าขายให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการและผู้บริโภค เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนนะครับ เพราะว่าสุราชุมชนนั้นเข้าถึงชุมชนสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของสุราไทย ถ้าต้องการข่าวสารก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทั้งทาง Facebook Page สุราไทย .net และทาง YouTube สุราไทย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ